ฮู้บคนเฮาเมื่ออายุถึงชาวสี่สห้าปีขึ้นไปแล้วคอลลาเจนมันจะเริ่มผลิตน้อยลงจะเริ่มผลิตน้อยลงจะเห็ดให้ผิวแห้งผิวเฮาจะแห้งล้วกะเห็ดให้ขาดคอลลาเจนใบหน้าแหวแห้งลงและเห็ดให้แก่ก่อนไวอันควรนะจ๊ะและเริ่มเมื่อถึงอายุสามขึ้นไปแล้วยิ่งไปกว่าน,นั้นแห้ง จะรู้สึกได้เลยว่าเจ้าจะรู้สึกขาดคอลลาเจนผิวข้อข้อกระดูกข้อเข้าข้อ,ขอต่ออย่างต่งตงตงางๆมันนะจะรู้สึกเจ็บเดยเพราะว่าเป็นคอลลาเจนบ่มีมันจะผลิตน้อยลงบ่คือกับเด็กน้อยขึ้นใหมที่มีคอลลาเจนหลายๆ้ามเป็นใคที่อยากเป็นแบบนี้เหนียวพู้เงินจะมาตอนนี้เลยนะเป็นคอลลาเจนไดเบทไทยที่เป็นวิตามินซีวิตามินซีคอลลาเจน ที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนให้ทางกายแข็งแรงโดยสร้างภูมิต้านทานเป็นวิตามินซีที่เฮ็ดให้สุขภาพแข็งแรงต้านวัดต้านไอกยแต่ัวนี้นะคอลลาเจนตัวนี้เป็นวิกซีวิกซีวิตามินซีพารสวิกซีพาร์สเป็นวิตามินซีที่มีคอลลาเจน ช่วยหให้สร้างภูมิคุ้มกันห่างการแข็งแหงขึ้นต้านวัฏตัานไอใครที่ all มาเซฟออดออดแอดแอดมักเป็นวัดเป็นไอมักเป็นภูมิแพ้ต้องกินตัวนี้ใส่เลยตัวนี้นะเป็นตัวที่สร้างภูมิคุ้มกันให้หางการแข็งแห้งเป็นเกาะป้องกันมีเ็ให้มีภูมิคุ้มกันีให้เราแข็งแหงขึ้นแหละบ่แพ้บ่เจ็บบ่ป่วยง่ายนะคกินใส่เลยกินเวลาทองว่างทองว่างตอนไหนกินใส่เลยนะเมื่อนึ่งซองถึงสองซองได้เลยแต่จะเสริมสร้าง คอเนเสิรเติมเต็มเป็นให้ผิวยี่มผิวฟูวนุ่มเนียนขึ้น,นเออหอมนะเป็นน้ำเก,กีก่ยงแดงเป็นน้ำมักเกี่ยงแดงนะกินสดชื่นมีแห้งอุ้ยแซ่บอุ้ยแซ่บอีกหนึ่ง ย่างเด้งน่ะสวยเฮ็ดให้ผิวใสคืนผิวซักาผิวใสผิวนุ่มผิวเนียนผิวเด้งแล้วก็หอยดําหอยแดงอยู่ใบหน้าเป็นสิวเป็นฝ้าอย่างมันจะค่อยจางออกไปจะเห็นให้ผิวนุ่มซึ่มซื้่อวม่แห้งง่ายกินใส่เลยนะใครที่ต้องการขาดผู้ซื้อตัวเองขาดคอลลาเจนแล้วกินใส่เข้าไปเลยมันจะเติมเต็มคอลลาเจนให้ห่างการให้แข็งแหงและผิวพรรณมันมีผิวพรรณให้สดใสแข็งแรงกลับคืนมาเด็กอีกครั้ง สโลแก่อีกตัวนี้นะน้ำมกักยงเด็กหอมหอมแซบบ่บรสชาตแซ่บหอมหวาน <c oughs> สดชื่นแล้วมีแ้งแบบมันกระปิกระเป๋องซึกมีแห้งขึ้นเลยนะใครที่่งซึกมืเมื่อมากินใส่เลย